นะครับก็ได้ทำการที่นะครับเพื่อดำเนินการตาม
กราบเรียน ท่านนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา
รายงานเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของการจับกุมในครั้งนี้ค่ะ
ครับกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมนายวิเรศสารเคมีหรือสารโทลูอีนเข้ามานะครับเจ้าที่กองปราบปรามของเราเนี่ยก็ได้ทำการตรวจสอบนะครับว่าไอ้สารตัวนี้นะครับจะต้องมีการขออนุญาตจากกรมโรงงานนะครับปรากฏว่าไม่มี
นำสินค้านะครับ สารเคมีมามาไว้ที่แหลมฉบังนะครับก็จากนั้นเนี่ยก็มีการตรวจยึดนะครับเมื่อวันที่ ในเบื้องต้นก็ในเรื่องของสังคม มากครับครับในส่วนของขออนุญาตครับ ในส่วนของ สารที่จับกุมที่ผ่านมาตั้งแต่บูรณาการระหว่างทางกรมศุลกากรนะครับกรมโรงงานแล้วก็ปปส
แล้วก็มาตรวจกับเครื่องดังกล่าวนะคะ จะเป็นขึ้นว่าเป็นสารเคมีชนิดใดนะคะ
แต่เขาเคยนำเข้า
ขอเรียนเชิญ ขอบหน้า บนถังนะคะ มีการระบุว่าเป็น สารโทลูอีนนะคะ สี
ของการ ป้องกันปราบปรามยาเสพติดขั้นเด็ดขาดเป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจมากในช่วงนี้ นะครับวันนี้ก็เป็นอีก การปฏิบัติการอีกอันหนึ่งซึ่งต้องขอชื่นชมกรมศุลกากรนะครับกรมโรงงานแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางปปสที่ร่วมมือร่วมใจกัน ตรวจค้นได้สารตั้งต้นของการผลิตยาบ้ายาไอซ์โคเคนนะครับคือชื่อโทลูอีนเมื่อกี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วมีการ test มีการพิสูจน์ได้แล้วนะครับโดยที่ผู้นำเข้าเข้ามาเนี่ยไม่เคยนำเข้าสารชนิดนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นชัดเจนครับ เราก็เป็นทางผ่านมาจากเกาหลีจะไปอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับตอนนี้ก็ได้มีการสั่งการให้มีการขยายผลเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็จะมีการออกหมายเรียกตัวนะครับบริษัทที่นำเข้ามานะครับเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะนี่ถือว่าเป็นสารตั้งต้นของการผลิตยาเสพติดอีกหลายๆชนิดนะครับมีจำนวนเก้าสิบตันนะครับถึงแม้มูลค่าไม่มากก็ตามคือไม่กี่ล้านบาทแต่ท่านครับถ้าเกิดสารนี้สามารถหลุดไปถูกสู่แหล่งผลิตได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโคเคนเนี่ยหลายพันกิโลนะครับหลายพันกิโลมูลค่าเป็นหมื่นล้านนะครับ หลายหมื่นล้านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะกลับมาเป็นวังวนอุบาทมาให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยผมต้องขอชื่นชมว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็เราก็ต้องทำงานอย่างจริงจังต่อไปสำคัญมากกว่านั้นคือเรื่องเรื่องของการขยายผล นะครับ เมื่อกี้นี้ตอนที่เดินทางมาก็ได้มีการพูดคุยกับท่านท่านผู้ช่วยสำราญเมืองมานะครับ ซึ่งท่านดูแลทางด้านยาเสพติดเนี่ย ก็มีเรื่องที่ไม่ดีอีกเหมือนกันว่าเมื่อคืนนี้ที่เชียงดาว ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ มีการเข้าไป ตรวจค้นผู้ค้ายานะครับ แต่ว่าเราเข้าไปเขาอยู่บนเขา นะครับเขาเข้าไปเขามองเห็นเราก่อน เพราะฉะนั้นมีเจ้าหน้าที่ถูกทำร้ายนะครับ ก็เป็นน่าเสียใจว่ามีเจ้าหน้าที่ท่านประทวนเสียชีวิตหนึ่งคน แล้วก็มีนายร้อยบาดเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้พูดคุยกับผมแล้วได้ต้องมีการจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับ ดูแล สวัสดิการสวัสดิภาพของตำรวจของเราให้เต็มที่นะครับ เราต้องมีการพร้อมในการที่ต้องใช้กำลังในการตอบโต้นะครับวันนี้ผมก็ฝากท่านท่านผู้ช่วยด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องที่เราเราชีวิตความเป็นอยู่ของ ฝ่ายปราบปรามของเราก็สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ถือว่าพอเราได้มีการยกระดับการปราบปรามยาเสพติดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยทางฝ่ายเขาก็ไม่ได้ย่อท้อเหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลานี้เนี่ยคนที่ยิงแล้วก็หนีขึ้นไปอยู่บนเขาเนี่ยก็ถูกล้อมโดยเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ท่านสำราญเองท่านผู้ช่วยเองเตรียมเดี๋ยวก็จะเดินทางไปเชียงดาวควบคุม